ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มีงานฤกษ์งามยามดี งานแต่งงานเด็กน้อยนะ คนใดตี้มีลูกแฝดนะครับ คนใดตี้มีลูกแฝด เขาก็จะมาแต่งงานกั๋นแบบนี้ ก็มีคู่บ่าวสาวนะ เด็กน้อย ถ้ามีลูกแฝดหญิงจายนะครับ ก็จะมาโปรยทาน นี่ เป๋นแบบนี้
เจ้าบ่าวดีใจ๋เฮา
<laughs>
อ้าว หมดเลย
ครับ วันนี้ก็มีแขกเหรื่อมาในงานหลายอยู่นะครับ
จื้อเจ้าบ่าวหัสวัฒน์นะ น้องหัสวัฒน์หรือน้องมาวินนะครับ มาวิน
มาวิน
เอาเจ้าบ่าวเจ้าสาวนั่งให้เรียบร้อยกั๋น เอาป้อแม่หื้อเป๋นติ้งตาง เป๋นป้อเป๋นแม่ มอบสินสอดทองหมั้นกำ มาตังหน้าเนี่ย นั่งตังหน้ากั๋นเนี่ย มา ติ้งตางกั๋นเนี่ย มา หันหน้ามาตังเพ เดี๋ยวเฮาจะได้หื้อพี่สอนนะครับ ผู้สื่อข่าวช่อง 7 นะ วันนี้เปิ้นมาทำข่าวตวยนะครับ ท่านอดิศร พินทิพย์ ตังหน้านี่ครับ ออกตังหน้านั่งครับ นั่ง ต้องนั่งละ เออ ตังหน้า เจ้าบ่าวเจ้าสาวเก็บไว้หั้นก่อน เอา ทำให้ดี หันหน้ามา หันหน้ามาทางนี้ เออ ให้ป้อแม่มา ป้อแม่มา มานั่ง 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 เอาให้ติ้งตางกั๋น มอบสินสอดทองหมั้น นับดูแล้วนะครับ ประเทศทางไหน เขาบอกเปิดแล้วเนาะ ตรวจผ่อทางไหนกัน บ่จะมีหนังสือพิมพ์เขา ก็นึกว่ามีหนังสือพิมพ์อัว เออ ของแต๊ ท่านผู้ใหญ่เป็นของแต๊ อ้าว วางลง ใครอีกสักคนเขาเป็นเถ้าแก่ เถ้าแก่ฝ่ายละคนมา
ก็ตายศไหม
ตายศ ตายศ เออ เถ้าแก่นั่งได้ก่อนนะ
ได้ ได้ ได้
ช่วยกำนันดิ เป็นเถ้าแก่ฝ่ายเจ้าสาว ช่วยกำนันไปไหนไปดิ โน่น
นี่ดู นี่ดู
ไหน เอาเชิญครับ เชิญมา มาเป็นเถ้าแก่ฝ่ายเจ้าสาว เออ อันนี้ก็คือเจ้าบ่าวใช่ไหม เอา เถ้าแก่ฝ่ายเจ้าบ่าวลุงยศมา นั่งข้างๆ นะฮะ เออ นั่นน่ะ แต่อันหันหน้า หันหน้าลุกๆ หันหน้าลุกๆ
ครับ พิธีนะครับ พิธีแต่งงานนะครับ
มอบสินสอดทองหมั้น เอาตรงนี้ ยื่นนะครับ ยื่นสินสอดทองหมั้น สร้อยแหวนเงินคำ หื้อกับฝ่ายเจ้าสาว ยื่นเลย ครับ ยื่นเลยครับ เถ้าแก่ก็ฮับไว้ เออ เสร็จแล้วคำนี้มีก๋านสวมแหวน ก็เป๋นสร้อยล่ะ สร้อย แม่ อันนี้ตะกี้ของคุณงง เจ้าสาว ฝ่ายเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ เออ เจ้าสาว ไปยื่น เออ เอาไปยื่น เออ คือคุณใจฮั่น แล้วก็สวมสร้อย สวม เออ อ้าว มาวินแกะลูก เออ อ้าว จ้วยกั๋นครับ หื้อมันเป๋นมงคล แฝดหญิงกับจายเนี่ย ตี้มีตี้ไหนเนาะ แต่ว่าตี้ปะนะครับ
ส่วนมากแฝดนะครับ แฝด ส่วนมากจะมีแม่ญิง แม่ญิงครับ
มีแต่แฝดหญิง จิตกับเจิด
หรือผู้จายกับผู้จาย แต่นี่แฝดหญิงจายนะครับ ครับ ทางเหนือถ้ามีประเพณีแบบนี้ก็จะให้แต่งงานกั๋นนะครับเนาะ
สวมสร้อย สวมสร้อยกั๋นก่อน อ้าว อ้าว เป๋นไงแล้วเจ้าสาวบอกให้เอาสร้อยล่ะ เดี๋ยวสักกำนายอำเภอก็คงจะมาถึงนะครับ ผมแจ้งมาประมาณ 8 โมงปลายๆ
เจ้าสาวดีใจ๋ เจ้าสาวดีใจ๋
เจ้าสาวดีใจ๋ครับ
ดีใจ๋ล้ำ
เรียบร้อยยัง เรียบร้อย แม่เจ้าสาวแบกสินสอดทองหมั้นเข้าในห้องเลย เอาทำท่านักๆ เอาทำท่านักๆ ก็แบกไปลูกไป แบกทำท่านักๆ เลย ยกหนักๆ เอาเก็บไว้ในบ้านเลย เก็บไว้ในห้องก่อน ทีนี้เดี๋ยวสักกำ เฮาก็จะเป๋นพิธีผูกข้อไม้ข้อมือหื้อกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะ เจ้าบ่าวเจ้าสาว ปั้นข้อกั๋นนะ ป้ออาจ๋ารย์ เก้าอี้ป้ออาจ๋ารย์ตั๋วดู เบาล่ะ อ๋อ เอาฉบับย่อเด้อ ป้ออาจ๋ารย์เด้อ เอาฉบับย่อ เจ้าบ่าวลูกเจ้าหาวแล้ว มันอัน มันไห้ย้อนตี้บ่ได้ไปตวยกั๋นนั่นเนาะ เอาเจ้าบ่าวไปปู๊น เอาเจ้าสาวกักไว้นี่ ไห้หากั๋น หากั๋นไม่ เอาคนมาปัดกั๋น ก็นี่ก็เลยยาวเลย เสร็จละ เสร็จละ อ้าว เอาคุณแม่ฝ่ายเจ้าสาวมาผูกข้อมือก่อน เร็ว คุณแม่ เอาคุณแม่ผูกก่อน มาวินนั่งดีๆ ลูกเจ้าบ่าวนั่งดีๆ ไปละต้องลุม มัดมือก่อน มัดมือเจ้าบ่าวเอาเขยก่อน มัดจ๋ายก่อน ตั๋วเป๋นฝ่ายเจ้าสาวเนาะ งงหมดอะ
ตังใดเจ้าบ่าวเจ้าสาวกั๋นแน่
เอา คุณพ่อ คุณพ่อเตรียมตัว พ่อออกมาเตรียมตั๋ว
อันนี้
แล้วก็ปู่ย่า แล้วก็ตางนั้นก็จะเป๋นแขกผู้มีเกียรตินะครับ ร่วมอวยพรเนาะ เป๋นเค้กนะครับ
โฆษก
ต๋ามนั่นน่ะครับ ต๋ามพิธีอย่างเฮาแต่งงาน เฮาเกยหันกั๋นนั่นน่ะเนาะ
โฆษกก็บ่ได้เตรียมกั๋นมานะครับนี่ อันนี้มา
งงหมดนะ พูดว่ามาแลงอะไรอย่างนี้ พูดอย่างเงี้ยจะได้
บ่ได้เตรียมตั๋วมาก่อน
ขอบคุณพี่สอนนะครับ ท่านอดิศร ทินทิพย์ ตี้มาทำข่าวไปแล้วกะ
อยู่เพ่ ยืน
ครับ เปิ้นมาทำข่าว มาแลงผ่อข่าวช่อง 7 นะครับ
ข่าวช่อง 7 นะครับ
คุณพ่อเรียบร้อย ต่อไปคุณปู่คุณย่ามาเลย ปู่ย่า ตายายมีก่อ ตายาย ปู่ย่าตายาย พวงมาลัยเดี๋ยวก่อน แล้วก่อนละ พวงมาลัยไว้หั้นก่อน มัดมือแล้วก่อน แล้วเฮาก็สวมมาลัยเด้อ ท่านกำนันฤทธิ์นะครับ รบกวน เรียนเชิญท่านกำนันฤทธิ์นะครับ เป๋นผู้ใก้ๆ สุดท้ายไปท่าน ใก้ๆ เอาเจ้าบ่าวเจ้าสาวเข้าห้องหอ สวมมาลัย แล้วก็เฮาก็จะถ่ายรูปนะ แต่ว่าตี้เกยหันด้วยกั๋นนะ ถามน้องลียามักอย่างตี้สุด เอานั่นมาหื้อเปิ้นน่ะนักแล้ว เอาเถอะนะ เอาลองถามดู เอาแม่กันเอาต๋ามนั้นแหละ เอา เจ้าบ่าวนั่งก่อน เจ้าบ่าวนั่งก่อน งงกั๋นเนาะ กูเอามา เอากูมาอย่างนี้
บอกบ่ได้เตรียมมาก่อนดีกว่า
ทำไมต้องแต่ง แต่งทำไม
อ้าว เอาสักสี่ห้าคนก่อนละ มัดข้อมือเนี่ย เอา บ่ไหวแล้ว เจ้าสาวบ่ไหวแล้ว เอาเป๋นพิธี เอาเป๋นพิธี เป๋นเคล็ดเนาะ เป๋นพิธี เป๋นเคล็ด เอาเป๋นพิธี เอาละ สักสี่ห้าคน เอาละ เอา
เดี๋ยวต๋าบวมหมดอะ เดี๋ยวจะต๋าบวมหมดอะ
เอา เอา
ครับ ตอนนี้ก็
พี่กำนัน
พิธีมัดแขนมัดมือเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ เจ้าสาวก็ดีใจ๋ไห้เลยนะครับ ครับ ช่องเสถียรแชนแนล เสถียรอักษรพรรณนาก็ขอ
เอาสองคนเนาะ สองคน
ละภาพไว้นี่
พอละ พอละครับ นักละ ปีละครับมันบ่ไหว
สุดท้าย
บ่ไหวแล้วครับ บ่ไหวแล้ว บ่ไหวแล้ว